สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงเนาะมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวแลงกินนะครับมื้อนี้ผมก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะมื้อนี้สิผัดกะเพรา ปลากระป๋องเนาะแซ่บบ่แซ่บถ้าเบิ่งเอานะครับตอนนี้ลำดับแรกเฮาก็ <coughs> ใส่แล้วนะครับ ลำดับแรกเฮา ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะครับน้ำมันพืชนะครับนี่ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเด้อตัวนี้ครับ สักพักหนึ่งนะครับ ให้มันร้อนก่อนนะครับ จักกระป๋องดีนะ นี่ครับ โลซ่านะครับพี่น้องยี่ห้อโลซ่าเด้อพี่น้องเด้อโลซ่านะครับ <coughs> หนึ่งกระป๋องนะครับเราเตรียมมาแล้วนะครับ มันก็เตรียมไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ปลากระป๋องเขาเตรียมไว้นะครับ หนึ่งกระป๋องนะครับแต่ว่าสิผัดสักสองกระป๋องนะพี่น้อง ค่อยกินมื้อเช้านำนะ ผัดกระป๋องเดียวมันบ่แซ่บนะครับ ปึ๊บนะครับ <coughs> อันนี้เฮาเอาอันนั้นใส่เด้อพี่น้อง เฮา <coughs> เอาเครื่องปรุงที่เฮาตำไว้ใส่นะครับเครื่องปรุงนี่ครับเครื่องปรุงที่เฮาตำไว้เด้อพี่น้องนี่เครื่องปรุงเอาใส่ครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงนะพี่น้องใส่เครื่องปรุงไว้นะครับ นี่ครับเบิ่งครับ เบาไฟหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงไว้จักประมาณจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง เห็นได้หอมนะครับ แล้วน้ำเปล่านะ เอาน้ำเปล่าใส่หน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องน้ำเปล่าเตรียมไว้มาใส่นะครับ ปึ๊บ น้ำเปล่าใส่หน่อยหนึ่งนะพี่น้องรอเหลืองรอให้มันติดกระทะแห้งนะครับ นะครับ ตอนนี้เราเอาปลากระป๋องที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เลยเปิดฝาไว้แล้วนะครับ ผัดกะเพรานะครับปลากระป๋องนะครับ เฮาอยากให้แซ่บแฮงเฮาก็ใส่น้ำเพิ่มนะพี่น้อง ผมขออนุญาตใส่น้ำเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาสิงเลยนะครับปึ๊บ <coughs> เอากลับมา ไปเฮาก็ปรุงเลยนะครับพี่น้องเริ่มปรุงแล้วนะครับ รสดีนะครับ รสดีใส่เข้าไปครับปึ๊บ ผงชูรสนะครับ น้ำปลา น้ำปลาแท้นะครับนี่ครับ เอาคนมันเข้ากันนะครับพี่น้อง นี่คือผัดกะเพราเลยครับนี่ สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องเด้ออาจจะบ่คือกันเด้อบัดนี้ ผมก็สิชิมเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าแซ่บนะพี่น้องอ่ะนี่ครับผมสิชิมเด้อ แซ่บอยู่ แซ่บๆนะครับ บัดนี้เราก็สิเอาผักที่เราเตรียมไว้มาใส่นะครับ สองกระป๋องบ่น้อยเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปน้ำหลายเติบนะครับ บ่แม่นแกงเด้อพี่น้องเด้อผัด นี่ผักที่เราเตรียมไว้นะสัมปะปีนะครับสัมปะปีผักรวมมิตรนะครับ เบิ่งไปแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ เราผัดแบบมีน้ำเลยมีน้ำทรงเร่งนะครับบ่ได้ผัดแบบแห้ง อยากให้นัวแห้งเราก็ใส่ผงชูรสเพิ่มนะครับ ซิมเลยพี่น้องมันเลย เรียบร้อยนะพี่น้อง เมนูผัดกะเพราแลงนี้นะครับ แล้วแล้วนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ซิมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผัดกะเพราสองกระป๋องนะครับ สิเอาไปกินมื้ออื่นนำนะครับ กินนะครับ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหอมมะลิฮ้อนๆ นะครับ เบิ่ง ปึ๊บ กินนะครับ ต่อไปเฮาก็สิกินข้าวแล้วครับพี่น้อง เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเพียงเท่านี้นะครับเนาะ เอาเมนูผัดกะเพราปลากระป๋องเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวผมสิตักใส่จานแล้วเอาไปกินนะครับ สำหรับคลิปเฮ็ดผัดกะเพราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ